เริ่มเรื่องที่พ่อไฟและแม่ไฟคู่รักที่สุดแสนจะมีความสุขเพราะในตอนนี้พวกเขากำลังจะมีลูกด้วยกันทั้งคู่เลยตัดสินใจมอบอนาคตที่ดีให้ลูกด้วยการย้ายไปอยู่ในมหานครแห่งธาตุสถานที่ที่ธาตุน้ำธาตุดินและธาตุลมอาศัยอยู่ร่วมกันพอเข้ามาในเมืองพ่อไฟและแม่ไฟก็พากันไปหาบ้านพักอาศัยแต่เนื่องจากไม่มีประชาชนธาตุไฟคนอื่นอาศัยอยู่บริเวณนี้เลยมันเลยทำให้ไม่มีใครอยากให้พวกเขาเช่าบ้านอยู่เพราะกลัวว่าถ้าพวกเขาอยู่มันอาจจะทำให้บ้านเรือนวอดวายได้แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็หาที่อยู่อาศัยได้ในบริเวณที่เป็นถิ่นของชาวธาตุไฟและผ่านไปไม่นานลูกสาวของพวกเขาที่ชื่อเอมเบอร์ก็เกิดขึ้นมาแล้วพ่อไฟก็ได้สอนให้เอมเบอร์นั้นรู้จักกับคุณค่าของเปลวไฟสีน้ำเงินซึ่งเป็นเปลวไฟที่พ่อนั้นนำมาจากบ้านเกิดเมื่อเวลาผ่านไปพ่อไฟก็ได้บรรลุความฝันของตัวเองด้วยการเปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตธาตุไฟและเขาก็ได้บอกกับเอมเบอร์ไปว่าร้านนี้เขาจะส่งต่อให้เอมเบอร์เมื่อเธอโตขึ้นและพร้อมจะรับช่วงต่อหลายปีผ่านไปเราจะได้เห็นว่าธุรกิจของครอบครัวเอมเบอร์นั้นเจริญเติบโตขึ้นเยอะมากแต่พวกเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบชาวธาตุน้ำสักเท่าไหร่เมื่อมีวัยรุ่นธาตุน้ำสองคนเข้ามาป่วนในร้านไอ้น้ำทั้งสองตัวก็ถูกพ่อไฟและเอมเบอร์ไล่ตะเพิดออกไปจนในบ่ายวันหนึ่งพ่อไฟรู้สึกอ่อนเพลียมากเลยลองให้เอมเบอร์ดูแลร้านคนเดียวแต่หลังจากนั้นไม่นานเอมเบอร์ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเธอยังไม่พร้อมสำหรับการดูแลร้านเพราะเธอนั้นอารมณ์เสียกับลูกค้าเก็บอารมณ์ไม่อยู่และหัวร้อนจัดจนระเบิดออกไปเราก็จะได้เห็นว่าพ่อไฟนั้นเหนื่อยล้ากับการทำงานมากแต่ยังไม่สามารถเกษียณได้เนื่องจากเอมเบอร์ยังจัดการกับปัญหาหัวร้อนไม่ได้ในวันนี้เอมเบอร์ขอร้องให้พ่อไปพักผ่อนเธอจะแสดงให้พ่อดูว่าเธอพร้อมแล้วด้วยการทำลายสถิติระยะเวลาการซิ่งส่งสินค้าที่พ่อเคยทำไว้เราจะเห็นได้ว่าเอมเบอร์เดลิเวอรี่นั้นจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วจนเขาสามารถทำลายสถิติของพ่อไฟได้เมื่อเอมเบอร์กลับไปที่ร้านเธอก็บอกกับคุณพ่อไปว่าตอนนี้หนูพร้อมจะรับช่วงต่อแล้วทางพ่อไฟก็เชื่อใจและลองให้เอมเบอร์เปิดร้านคนเดียวในวันพรุ่งนี้จนในเช้าวันถัดไปผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาในร้านปริมาณมากเอมเบอร์ที่รู้สึกว่าลูกค้าแต่ละคนนั้นมันดูน่ารำคาญชวนหงุดหงิดมากและเอมเบอร์ก็เก็บอารมณ์หัวร้อนนั้นไม่อยู่รีบวิ่งไปที่ชั้นใต้ดินแล้วปลดปล่อยแรงระเบิดนั้นออกมาแต่ก็ซวยชิบหายเพราะการระเบิดตัวเองในครั้งนี้มันรุนแรงจนท่อน้ำชั้นใต้ดินแตกน้ำก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในร้านขณะที่เอมเบอร์กำลังใช้พลังไฟของตัวเองในการซ่อมท่ออยู่เราก็จะได้เห็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบน้ำที่ชื่อเวทที่ตัวเขานั้นพุ่งเข้ามาพร้อมกับกระแสน้ำพอไอเวทมันเห็นท่อภายในร้านดูผิดระเบียบรวมถึงเอมเบอร์ก็เผลอหลุดพูดไปว่าพ่อเขาเป็นคนสร้างร้านนี้ขึ้นมาเองซึ่งมันไม่มีใบอนุญาตไอเวทก็ได้จดรายงานยิกยิกยิกเพื่อไปส่งต่อให้ทางการเอมเบอร์ก็พูดขอร้องเพราะร้านนี้มันสำคัญกับพ่อมากแต่ไอเวทพอจดเสร็จมันก็มุดหนีออกไปทางเอมเบอร์ก็รีบตามออกไปเพื่อไม่ให้ไอเวทนั้นส่งมอบรายงานได้สำเร็จเอมเบอร์นั้นเอาตัวเองไปยืนขวางที่หน้าประตูทางเข้าแต่ไอเวทมันก็ได้มุดท่อหนีและเข้าไปส่งมอบรายงานนั้นได้สำเร็จมันเลยทำให้ในตอนนี้เอมเบอร์รู้สึกเศร้าและเสียใจมากแล้วพูดออกไปว่าเธอนั้นไม่อยากให้ร้านถูกปิดเพราะมันเป็นความฝันที่พ่อตั้งใจสร้างมันขึ้นมากับมือเวทที่ได้ยินเรื่องนี้ก็อินไปด้วยจนน้ำตาแตกจากนั้นเวทก็พาเอมเบอร์ไปที่ออฟฟิศของลุงต้นไม้เพื่อโน้มน้าวไม่ให้ลุงต้นไม้นั้นส่งรายงานต่อไปที่หัวหน้าเวทก็พยายามบอกกับลุงต้นไม้ไปว่ารายงานนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดและกำลังจะอธิบายต่อแต่เอมเบอร์ก็ไม่อยากให้เวทพูดทั้งหมดออกไปเพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขายื้อกันไปยื้อกันมาจนเอมเบอร์เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ระเบิดตัวเองขึ้นมาอีกครั้งเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกอย่างแย่ลงและทางลุงต้นไม้ก็ได้ส่งต่อรายงานนั้นออกไป กลับมาที่บ้านพ่อไฟก็กำลังซ่อมท่อที่รั่วอยู่ แล้วพ่อไฟก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีต้นเหตุมาจากการที่เอมเบอร์นั้นหัวร้อน ทางพ่อไฟที่ดูเหมือนสังขารจะไม่ไหวแล้วเอมเบอร์เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการที่เหลือให้เอง ทางแม่ไฟเลยพูดให้กำลังใจและเล่าไปว่า ในตอนนั้นที่เขาตั้งท้องเอมเบอร์อยู่ เขากับพ่อไฟได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขที่บ้านเกิดของชาวเผ่าไฟ จนกระทั่งมีพายุลูกหนึ่งซัดเข้ามาทำลายบ้านของพวกเขา มันเลยทำให้พวกเขาตัดสินใจย้ายออกมา เพื่อมองหาอนาคตที่ดีกว่าให้ลูกสาวที่กำลังจะเกิด เรื่องนี้มันเลยทำให้เอมเบอร์รู้ได้ว่าพ่อกับแม่เสียสละเพื่อเขามากขนาดไหน และในวันรุ่งขึ้นเอมเบอร์ก็ได้ไปหาหัวหน้าของเวทเพื่อหวังจะขอร้องให้เขานั้นปิดร้าน แต่เอมเบอร์ก็ได้ทราบจากเวทว่าตอนนี้หัวหน้าของเขาที่ชื่อเกลนั้นกำลังเชียร์ทีมโปรดแข่งบาสอยู่ที่ราชมัง เอมเบอร์เลยรีบไปหาเกลที่ราชมัง แต่เนื่องจากทีมที่เกลเชียร์กำลังมีท่าทีว่าจะแพ้ มันเลยทำให้เกลอารมณ์ไม่ดี บวกกับรำคาญเอมเบอร์ด้วยเลยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ลงเอยด้วยการปะทะฝีปากกัน ขณะเดียวกันทางเวทก็สังเกตได้ว่าเนื่องจากคนแม่ของน้องส้มนั้นป่วยอยู่ น้องส้มที่เป็นผู้เล่นตัวท็อปของทีมนั้นเลยไม่มีความมั่นใจ เวทเลยได้ตะโกนออกไปเพื่อให้กำลังใจน้องส้ม จนกองเชียร์คนอื่นก็ต่างพากันตะโกนให้กำลังใจน้องส้มตามด้วย มันเลยทำให้น้องส้มกลับมาคืนฟอร์มเก่ง ไล่หวดลูกบาสจนทีมสามารถกลับมาแซงชนะได้ ทางเอมเบอร์ก็รู้สึกประหลาดใจกับความสนุกสนานของผู้คนที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน และเกลก็มีความสุขมากกับชัยชนะครั้งนี้ พอจบการแข่งขันเมื่อเอมเบอร์และเกลได้คุยกัน เกลก็รู้สึกเห็นใจกับสถานการณ์ของเอมเบอร์และให้ข้อเสนอไปว่าภายในวันศุกร์เอมเบอร์และเวสจะต้องหาตำแหน่งที่น้ำรั่วและซ่อมแซมมัน แล้วเขาจะไม่สั่งปิดร้านของพ่อไฟ ต่อมาเอมเบอร์ก็ได้แอบพาเวสกลับมาที่บ้านด้วย เอมเบอร์ก็ได้ใช้พรสวรรค์ของตัวเอง modify หลังคาให้กลายเป็นบอลลูนเพื่อให้ตัวเขากับเวสนั้นสามารถมองเห็นตำแหน่งที่น้ำรั่วออกมาได้ง่ายขึ้น ขณะที่ลอยอยู่เอมเบอร์ก็ได้บอกกับเวสว่าความฝันในตอนเด็กของเขาคือการได้เห็นดอกไม้อมตะที่มันสามารถโตได้ในทุกสภาพอากาศ แต่ฝันนั้นก็สลายไปเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เขาเข้าชม เพียงเพราะพวกเขาเป็นชาวธาตุไฟ จากนั้นเอมเบอร์และเวสก็มายังจุดที่น้ำรั่วไหล พอมีเรือลำใหญ่ขับผ่าน มันก็ได้ซัดคลื่นเข้ามายังรอยร้าวของกำแพง ทั้งคู่เลยช่วยกันอุดรอยร้าวนั้นไว้ด้วยการใช้กระสอบทราย และก่อนที่ทั้งคู่จะแยกกัน เวสก็ได้ชวนเอมเบอร์ไปออกเดทด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ตัดไปในวันรุ่งขึ้นเอมเบอร์และเวสก็ได้ใช้ช่วงเวลาด้วยกันอย่างสนุกสนาน ด้วยการดูหนังท่องเที่ยวในที่ต่างๆในเมือง จนพวกเขาเริ่มรู้สึกตกหลุมรักกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมันเลยทำให้เอมเบอร์ใจเย็นกับลูกค้ามากขึ้น พ่อไฟที่เห็นก็รู้สึกดีใจที่ลูกสาวเขาเปลี่ยนไปแล้ว และเริ่มกลับมาเชื่อใจเอมเบอร์อีกครั้ง จากนั้นเอมเบอร์และเวดก็ได้มาออกเดทด้วยกันยามบ่ายอีก ด้วยความแตกต่างเลยทำให้ทั้งคู่ได้โชว์อะไรที่น่าประหลาดใจให้กันและกันดู แล้วเวดก็ได้ชวนเอมเบอร์มาเต้นรำด้วยกัน แต่เอมเบอร์ก็ยังไม่กล้าสัมผัสตัวเวดเพราะเธอไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาโดนตัวกัน จนในวันหนึ่งกำแพงทรายที่พวกเขาสร้างไว้มันก็เหมือนจะทนต่อกระแสน้ำไม่ได้แล้ว เมื่อเวดรู้เข้าเขาเลยรีบไปบอกเอมเบอร์ ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันพ่อไฟก็ลงมาเจอพอดี พ่อไฟที่เข้าใจว่าเวดเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบน้ำที่ทำน้ำรั่วไหล เอมเบอร์เลยได้แถไปว่าเวดนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพอาหารต่างหาก มันเลยทำให้เข้าทางพ่อไฟเลยทีนี้ เนื่องจากหมั่นไส้พวกธาตุน้ำอยู่แล้ว เขาเลยเอาอาหารร้อนๆที่เป็นอาหารของชาวไฟ ให้เวทกินเพื่อตรวจสอบ และสั่งแบนห้ามเวทกลับเข้ามาที่ร้านอีก จากนั้นเอมเบอร์และเวทก็มานั่งปรึกษากันที่ชายหาด จนทรายบริเวณที่เอมเบอร์นั่งนั้นแปรเปลี่ยนเป็นแก้ว เอมเบอร์เลยเกิดไอเดียไปที่รอยร้าวนั้นอีกครั้ง และใช้ไฟของเธอเปลี่ยนทรายทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วเคลือบรอยร้าวนั้นไว้ ต่อมาเวทก็ได้พาเอมเบอร์มาแนะนำตัวกับครอบครัวเขา ทางเอมเบอร์ก็กลัวว่าชาวธาตุน้ำจะทำตัวไม่ดีกับเขา เหมือนที่พ่อเขาชอบปฏิบัติต่อชาวธาตุน้ำ แต่เปล่าเลยเอมเบอร์นั้นได้พบว่าครอบครัวของเวทนั้นอ่อนโยนมาก และพวกเขาก็ใจดีกับเอมเบอร์มาก ขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวเย็นกัน ไอ้น้ำคนหนึ่งก็เผลอทำแจกันหล่นแตก เอมเบอร์เลยได้ใช้ทักษะที่เธอมีในการสร้างแจกันนั้นขึ้นมาใหม่ ทางครอบครัวเวทก็ทึ่งในความสามารถของเอมเบอร์มาก หลังมื้อเย็นครอบครัวเวทก็ได้เล่นเกมแปลกๆ คือการแข่งกันทำให้คู่แข่งนั้นร้องไห้ เอมเบอร์ก็มั่นใจว่าเวทนั้นไม่มีทางทำให้เขานั้นร้องไห้ได้แน่นอน แต่เมื่อเวทบอกเอมเบอร์ไปว่าแสงสว่างในตัวเธอทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา และตอนนี้เขาแค่อยากอยู่ใกล้ๆเธอไปตลอด มันเลยทำให้สุดท้ายเอมเบอร์ก็หลั่งน้ำตาออกมา จากนั้นเกลก็ได้โทรเข้ามาหาเวทเพื่อแจ้งว่าเขาได้ตรวจสอบรอยร้าวที่ปิดด้วยแก้วแล้ว มันแข็งแรงดีมาก ดังนั้นเขาจะยกเลิกการปิดร้านของพ่อไฟให้ ในขณะที่เอมเบอร์กำลังจะกลับ แม่เวทก็ได้บอกกับเอมเบอร์ไปว่าความสามารถของเธอนั้นมันสุดจริงๆ เพื่อนสนิทของเขาในโรงงานผลิตแก้วกำลังหาเด็กฝึกงานอยู่พอดี เธอสนใจไหมมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ และหลังจากนั้นเอมเบอร์ก็เริ่มอารมณ์เสียขึ้นมา ขับรถซิ่งอย่างกับคนบ้า ในขณะที่เวทก็แอบเกาะตามไปด้วย เอมเบอร์เลยได้สารภาพกับเวทไปว่าจริงๆแล้วการสืบทอดร้านมันไม่ใช่ความฝันของเธอเลย และเธอก็รู้สึกอยากทำงานที่โรงงานผลิตแก้วขึ้นจริงๆ ทางแม่ไฟที่เข้ามาพอดี เพราะเขารับรู้ได้ถึงกลิ่นความรักที่ออกมาจากตัวของเอมเบอร์ เขาเลยได้พาทั้งคู่เข้าไปในบ้านเพื่อไปทำพิธีจุดธูปดูสายใยความรัก แม่ไฟก็มั่นใจว่าน้ำกับไฟยังไงก็ไม่มีทางเป็นคู่กันได้ แต่สุดท้ายแม่ไฟก็ได้เห็นสายใยความรักที่ทั้งคู่นั้นมีต่อกัน มันคือความรักอันบริสุทธิ์และจริงใจ พอเวทไปแล้วพ่อไฟก็ได้ลงมาเพื่อบอกข่าวดีกับเอมเบอร์ไปว่า ตอนนี้เอมเบอร์นั้นเปลี่ยนไปมากจนพร้อมจะรับกิจการต่อจากเขาได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงวางแผนจะส่งมอบร้านให้กับเอมเบอร์ในวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับทางเอมเบอร์นั้นดูเหมือนกับว่าเขาดูจะไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องนี้เลย จากนั้นในวันรุ่งขึ้นเอมเบอร์ก็ได้ไปหาเวทเพื่อหวังจะบอกลา แต่เวทก็ได้พาเอมเบอร์ไปที่ที่หนึ่งก่อน ซึ่งที่นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ดอกไม้อมตะที่ในตอนนี้ถูกน้ำท่วมอยู่ แต่เวทก็ได้ให้เกลเป่าลมจนเป็นฟองอากาศเพื่อให้เอมเบอร์กระโดดเข้าไป แล้วเวทก็พาเอมเบอร์ไปชมดอกไม้อมตะที่เติบโตอยู่ใต้น้ำ มันเลยทำให้เอมเบอร์ในตอนนี้รู้สึกมีความสุขและสะเด่ามาก จนเอมเบอร์เชื่อใจและยอมสัมผัสตัวกับเวท พอสัมผัสกันคุณสมบัติของร่างกายของพวกเขาก็ปรับตัวเข้าหากัน คล้ายๆกับสถานะที่น้ำกำลังเดือดแต่ยังไม่ระเหย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเอมเบอร์นึกถึงพ่อขึ้นมา เธอเลยได้บอกลาเวทและไล่เวทออกไปจากชีวิต ต่อจากนั้นในพิธีสืบทอดร้านของเอมเบอร์ พ่อก็ได้มอบเปลวไฟสีน้ำเงินนั้นส่งต่อให้กับเอมเบอร์ ขณะที่ทางเวทที่ยังไม่ยอมแพ้ก็เข้ามาหาในพิธีเพื่อบอกว่าแม้ว่ามันจะมีเหตุผลมากมายที่น้ำกับไฟไม่เข้ากัน แต่มันก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่พวกเรารักกันได้ และขอให้เอมเบอร์นั้นบอกความจริงกับพ่อไปว่าตัวเอมเบอร์นั้นไม่ได้อยากสืบทอดร้าน แต่ไอเวทที่มันพูดไม่หยุดมันก็เผลอพูดเรื่องที่เอมเบอร์เป็นคนทำลายท่อน้ำนั้นออกไป จนทางเอมเบอร์รู้สึกโกรธและเครียดพูดออกไปว่าเขาไม่ได้รักเวทและขอร้องให้เวทออกไปจากชีวิตเขาเถอะหลังจากนั้นในวันถัดไปเอมเบอร์ไปยืนคร่ำครวญอาลัยอาวรณ์ถึงเวทอยู่เธอก็ได้เห็นว่ากำแพงแก้วที่เธอสร้างนั้นมันแตกออกน้ำก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาปริมาณมากในขณะที่ทุกคนในเมืองไฟกำลังตกอยู่ในอันตรายเอมเบอร์ก็ได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์และกระโดดผาดโผนเพื่อเตือนชาวบ้านทุกคนทางพ่อไฟและแม่ไฟที่ลอยแพอยู่ในตอนนี้พ่อไฟก็พยายามจะเข้าไปในร้านเพื่อช่วยไม่ให้เปลวไฟสีน้ำเงินนั้นโดนน้ำจนดับไปเอมเบอร์ที่เห็นแล้วเป็นห่วงพ่อเลยเสียสละตัวเองกระโดดเข้าไปเสี่ยงในร้านแทนแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวได้ทันใดนั้นเวทก็ได้มุดน้ำเข้ามาเพื่อช่วยเหลือได้ถูกจังหวะพอดีเขาก็บอกว่าเขานั้นรักเอมเบอร์จริงๆและเขาจะไม่มีทางทิ้งเอมเบอร์ไปเด็ดขาดแต่ไอ้กระแสน้ำมันก็แรงเกินต้านจนซัดทั้งเอมเบอร์และเวทเข้าไปในห้องที่มีลักษณะคล้ายๆเตาหลอมแต่อย่างดีที่ทางเวทได้ช่วยเหลือไฟสีน้ำเงินไว้ได้ทางเอมเบอร์ก็เข้าไปอุดรอยรั่วเพื่อไม่ให้ตัวเองจมน้ำตายแต่เนื่องจากข้างในนี้มีอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปมันเลยทำให้ร่างกายเวทค่อยๆระเหยกลายเป็นไอน้ำพยายามจะพากันปีนหนีขึ้นด้านบนซากมันก็หล่นทับลงมาอีกสุดท้ายเวทก็ได้บอกลาและบอกลาเอมเบอร์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วร่างกายของเวทก็ทนความร้อนไม่ไหวจนระเหยกลายเป็นไอน้ำไปหมดตัดไปที่ด้านนอกกระแสน้ำหมดไปแล้วพ่อไฟและแม่ไฟก็ได้ช่วยกันรื้อซากร้านออกจนพบกับเอมเบอร์ที่ในตอนนี้ร้องไห้บอกพ่อกับแม่ว่าเวทตายไปแล้วเพราะช่วยเขาไว้และเอมเบอร์ก็ได้บอกความจริงกับพ่อไปว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากสืบทอดร้านหนูขอโทษนะคะที่ทำให้พ่อเสียใจแต่หนูรักเวทจริงๆนะคะทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของเวทก็ดังมาจากในห้องหลอมและมีหยดน้ำออกมาจากไอน้ำของเวทที่เกาะอยู่บนเพดานของห้องจากนั้นเอมเบอร์พ่อไฟและแม่ไฟก็ช่วยกันพูดประโยคซึ้งๆเพื่อบิวอารมณ์เวทแล้วเวทก็ร้องไห้ลงมาจากเพดานปริมาณมากจนในที่สุดเวทก็กลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งเอมเบอร์ที่ดีใจก็รีบวิ่งปรี่เข้าไปกอดและทั้งคู่ก็จูบกันเวลาผ่านไปพ่อไฟก็ได้ส่งมอบร้านต่อให้เพื่อนบ้านที่มีใจรักส่วนทางเอมเบอร์และเวทก็ได้บอกลาพ่อกับแม่ก่อนจะพากันออกเดินทางตามความฝันไปยังโรงงานผลิตแก้ว